เจ็ดพันอยู่ประมาณนี้
เออ เจ็ดพันนี่ได้ไหม
หกพันห้าผมช่วยพี่ซื้อแล้วกัน
เหลือเออไม่เป็นไรกัน
<laughs> ลดให้ผมสักห้าร้อยไม่ได้เหรอ มาตั้งไกลแล้วเนี่ย
ฮะ
ไหนๆก็มาแล้ว
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่เนี่ย
อยู่พันกว่าบาทพี่โอเคนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องกฤษณะพระเครื่องนะครับรับเช่าจัดหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ผมเดินทางนะครับมาที่บ้านหมี่นะครับออกมาเช่าพระนอกสถานที่เมื่อวานพี่เขาก็ส่งรูปวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนมาให้ผมทางไลน์เนาะนะครับแล้วก็มีโอกาสได้คุยราคากันแล้วก็โอเคนะครับก็เดี๋ยวผม ก็เลยนัดพี่เขานะครับ พี่เขาบอกว่าไม่สะดวกที่ลพบุรีนะครับให้ผมมาเจอที่บ้านหมี่อ่ะก็โอเคนะครับเดี๋ยวมาเจอพี่เขาที่บ้านหมี่ก็ได้ก็เลยเดินทางมาเจอพี่เขาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวัตถุมงคลที่ผมจะได้ในวันนี้ที่เช่ากลับไปเป็นรายการไหนนะครับแล้วก็มูลค่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ฮัลโหลฮัลโหลครับผมอยู่หน้าโลตัสแล้วครับพี่
ฮัลโหล เหรอ เออเออผมเสื้อสีน้ำเงิน
เสื้อสีน้ำเงินอ๋อโอเคโอเคครับเจอแล้วครับพี่
อ๋อครับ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 
อ๋อนี่พี่เขาเดินมาแล้ว เดี๋ยวเราลงไปดูพระกัน สวัสดีครับพี่เดี๋ยวตรงนู้นก็ได้ครับพี่ <laughs> เช่ากันแบบว่า
อ๋อ
นั่นเลย อ๋อนี่อันนี้เก็บไว้นานแล้วเหรอครับพี่
ครับ
ก็จะเป็นเขี้ยว เขี้ยวเสือสงน้ำเนาะ
เออเออ
ปีห้าห้า
ครับ
โอเค แล้วหลวงพ่อรวยมีรุ่นไหนพี่ที่บอกเก็บไว้ก่อนรุ่นไหนครับ
โอ้มีสององค์อยู่บ้าน
เป็นรุ่นอะไรครับพี่
เอ๊ะรุ่นไหนไม่รู้จำเป็นเป็นเหรียญไข่นะคุณนะ
นี่เสือ ชนะจนเหรอครับ
ไม่แน่ใจผมไม่
เป็นรูปไข่แล้วก็รูปหลวงพ่อครึ่งองค์วะ
เออใช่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 
ใช่ไหม ไม่ปล่อยเหรอครับพี่
มีมีอยู่มีอยู่สององค์เอง
สององค์รุ่นเดียวกันเลย
เออ
อ๋อ
เก๋เก๋ไม่ใช่ไอ้นั่น
แบ่งผมสักหนึ่งองค์ <laughs> อันนี้ก็เป็นแหวน
โอ้
ปีห้าสี่ นะเดี๋ยวดูมีด
แกยากยาวว่ะ
ดึงไม่ออกไม้มะกรูดเขาจะมีหดตัว
เรือโอ
ใช่เวลาเก็บ้ไว้นานๆดึงไม่ออก
แล้ว ดึงยากจริงๆคุณนี่เนาะผมก็ว่าอย่างคุณโอ้คุณได้ระวังเลยนะผมก็กลัวอยู่
เออ ห้าเจ็ด
เรือ
ครับผม
โอ้ก็ไม่ค่อย
จะมี รุ่นรุ่นหลังๆปีห้าศูนย์จะมีปีบอกหมดเลย
เรือโอ
ครับพี่
้
ตกลงเข้าเช่ากับพี่เข้าไปก็จะมีเขี้ยวเสือส่งน้ำนะครับมีดแล้วก็แหวน แล้วก็เสือปีห้าหกหนึ่งตัวเนาะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโลตัสบ้านหมี่โอนตังค์ให้พี่ได้ไหมครับ
โอ้ โอ้ไม่ โอ้
อันนั้นในถุงมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เอเป็นไอ้นั่นนะคุณเอ
ไหนครับพี่ มาเลยพี่ไหนๆมาแล้ว
เออมันมันผม
หลวงพ่อเพี้ยนหรือว่า
เป็นเสือไอ้เสือเพี้ยนนะผมเสือไอ้เสือปีปีสี่เก้าเลยนะผมก็
อ๋อ
กับกับไอ้เนี่ยผม แล้วก็เนี่ยผมปล่อยองค์ละห้าร้อยนะคุณแล้วมันแพงไปแพงไม่หรอกคุณห้าร้อยผมก็ปล่อยในนะไอ้ไอ้นี่ไอ้
อ๋อ อืมนี่มันไม่ถึงเหรอพี่
เรือไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อันนี้เป็นย่อยๆ
เอ้ย
อันนี้เป็นเสือตัวเล็กอันนี้ตัวเราไม่ถึงไม่กี่สิบ
เออ เรือเออเออ
ใช่หลักสิบเพราะว่าเขา
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่แพงอันนี้ไม่เป็นไรเนาะ แล้วอย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับพี่
ก็ตัวละห้าร้อยคุณ
ตัวสามร้อยอ่ะซื้อได้เพราะขายกันอยู่สี่ร้อยใช่
เรือ เรือเออไม่เป็นไรกันเลยเนาะ
ลองดู
อันนี้ก็เนาะ
อันนี้เลย อันนี้ชุดหนึ่งพันกว่าบาท
เรือโอ้โหเนาะเท่า
ไม่แพงใช่ ถ้าที่แพงจะเป็นอาคาทโมรุ่นเดียว
เรือ
ที่เล่นกันจะมีรุ่นนั้นรุ่นเดียวเพราะว่ามวลสารดีใช่นอกนั้นก็ยังไม่แพงใช่ครับ
อืม เออเออเออใช่ใช่ใช่โอ้ไม่เป็นไรครับ
ใช่เก็บไว้ก่อนก็ได้เนาะ
โอ้เนาะครับเก็บคือโอ้ขอบคุณครับ
ได้ได้
เออ
อ๋ออันนั้นเหรียญแรกที่พี่ส่งมาเนาะแต่ราคาถ้ามันอยู่ที่สภาพ
อ๋อเออ เรืออื
ถ้าสภาพสวยมันก็จะได้ราคากว่านี้
ม เออถ้าต้องแปดจะแปดพันนี่ก็โอเคอยู่
มันไม่ถึง
เออ
ก็อยากช่วยพี่แต่ว่าราคามันไม่ถึง
เออ เออเนาะเออถ้าต้องแปดพันนะ
ใช่ครับพี่ ขายกันในกลุ่มอยู่ประมาณสภาพนี้นะอยู่หกหกพันห้าเจ็ดพันอยู่ประมาณนี้
เออ เจ็ดพันนี่ได้ไหม
หกพันห้าผมช่วยพี่ซื้อแล้วกัน
เหลือเออไม่เป็นไรครับ
ลดให้ผมสักห้าร้อยไม่ได้เหรอ มาตั้งไกลแล้วเนี่ย
ฮะ
ไหนๆก็มาแล้ว
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่เนี่ย
อยู่พันกว่าบาทพี่ พี่เขาแบ่งมาให้พันห้าครับ
เอาหกพันห้าก็
อ่ะเนาะขอบคุณครับพี่
เออเออ
อันนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกขออนุญาตส่องแป๊บหนึ่ง
เออเออได้ได้
อยากได้หลวงพ่อรวยด้วยอ่ะ
เออโอ้
ไหนๆมาแล้วอ่ะพี่แบ่งให้ผม
เอออยู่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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เออเออข้างข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
องค์หนึ่งได้ไหมอ่ะ แต่เป็นรุ่นชนะจนใช่ไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจนะผมก็ดูไม่ค่อย
เอางี้แล้วเดี๋ยวพี่ถึงบ้านแล้วพี่ส่งรูปให้ผมหน่อยละกัน
เรือ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปค้นดูก่อนก่อนเออ
ได้ครับพี่
เออเดี๋ยวทุกคนคนไป
เนี่ยรุ่นแรกหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ มีหลายสภาพถ้าเกิดว่าสวยๆก็จะแต่พระพี่เขาอยู่กลางๆสภาพถือว่าโอเคอยู่นะครับก็พี่เขาเมตตาแบ่งปันให้ละเช่ากลับไปด้วย ก็จะเป็นพี่จะเอาเป็นเงินสดใช่ไหม
อ่าครับ
ที่นี่ไม่มี ที่กดตังค์จะมีตรงหน้า หน้าตรงปันหมี่ตลาดตรงเนี้ยธนาคารกรุงเทพ งั้นเดี๋ยวพี่ขี่ตามผมไปได้ไหม
โอ้โอ้ได้
จะกดหรือจะให้โอนให้ถ้าโอนเดี๋ยวผมโอนให้ได้เลย
มันไม่มีเน็ต
ไม่มีไม่มีเน็ตไม่มีเน็ต
เออ เน็ตยังใช้ไวไฟที่บ้านนะ
อ๋อใช้ไวไฟที่บ้าน
เออไม่มีเน็ต
โอเคสภาพเรียบร้อยเนาะก็จบกับพี่เขาไว้น่าจะหมื่นกว่าบาทวันนี้นะครับเดี๋ยวไปกดตังค์ให้พี่เขาก่อน
เออเออคุณดูเป็นไรนะเออเมีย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 อ๋อ
โอ้ยนิดหน่อยเองไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้พี่แบ่งพระให้ผมองค์หน้า
อ๋อ อ๋อเลย
โอเคเนาะตกลงก็เป็นทั้งหมดหมื่นห้าเนาะหกพันห้าบวกบวกแปดพันห้าถูกไหมครับพี่อ่าเดี๋ยวจ่ายตังค์พี่
อ๋อก็อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวพี่นับตังค์ดูก่อน
โอ้ อ๋อ
นับก่อนนับก่อนพี่
เออ
ก็พี่เขาเมตตาแบ่งปันให้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดูให้พี่เขาไปดูหลวงพ่อรวยให้ด้วย
โอ้ อ๋อ
<laughs> เรียบร้อยเนาะหมื่นห้าขอบคุณนะครับพี่ครับ
อ๋อครับอ๋อขอบคุณครับครับ
มีเรื่องอะไรก็ส่งไลน์มาได้ตลอดครับพี่งั้นผมกลับเลย
อ๋อครับครับ อ๋อครับอ๋อครับ
ครับพี่สวัสดีครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการเช่าวัตถุมงคลของผมนะครับก็ได้พระมา สามสี่ รายการเมื่อกี้ก็เช่าพี่เขาไปหมื่นกว่าบาทนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่มีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหรือว่าหลวงพ่อรวยนะครับจะแบ่งปันให้ผมก็สามารถส่งภาพพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปเช่าพระที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเสร็จภารกิจนะครับผมอยู่ที่บ้านหมี่พอดีเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่วัดเกริ่นกฐินเนาะนะครับต้องไปไหว้หลวงพ่อด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราวันนี้วันต้นเดือนพอดีเนาะเดี๋ยวไปขอพรหลวงพ่อแล้วก็เดี๋ยวไปทำบุญที่วัดกันเดี๋ยวเราไปกันครับ
Body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.